สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ p ิซ z ่าเก i f i c a t i o n ฉลาดรู้ฉลาดคิดพิชิตพิซ z ่าบายคริสโดยครูธเนศบุตรสาคำพิซซ่าคืออะไรพิซซ่าคือการทดสอบประเมินผลระดับนานาชาติวัดคุณภาพการศึกษาของประเทศเกม i ิฟิเคชันคืออะไรคือการนำหลักการและองค์ประกอบของเกมทำให้กิจกรรมหรือกระบวนการต่างๆมีความสนุกสนานท้าทายและกระตุ้นการมีส่วนร่วมของผู้ใช้งานหรือผู้เรียนครับ พิซ่าเกมิฟิเคชันคือการนำความฉลาดรู้ทั้ง3ด้านมาสร้างแบบทดสอบโดยใช้เกมเป็นเครื่องมือในการส่งเสริมการเรียนรู้ซึ่งจะช่วยให้นักเรียนมีส่วนร่วมและเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพจุดมุ่งหมายเพื่อพัฒนาทักษะความฉลาดรู้ด้านการอ่านความฉลาดรู้ด้านคณิตศาสตร์และความฉลาดรู้ด้านวิทยาศาสตร์ให้กับนักเรียนที่ได้รับการจัดก,การเรียนการสอนโดยนำแนวคิดพิซซ่าเกมมิฟิเคชันมาปรับใช้กับเนื้อหาในบทเรียนกับสถา,านการณ์การโคลนนิง่ง ขั้นตอนการใช้งานพิซซ่าเกมนิฟิเคชันนักเรียนเข้าร่วมเกมโดยกดลิงก์กรอกรหัสเข้าร่วมหรือสแกน QR code ซึ่งในหน้าของนักเรียนสามารถเลือกตอบคำถามและพิมพ์ตอบคำถามได้ครับการจัดการเรียนการสอนโดยใช้พิซซ่าเกม i ิ i c เคชันคุณครูนำนักเรียนเข้าสู่บทเรียนโดยคุณครูทบทวนความรืดืมของนักเรียนที่เรียนมาโดยการถามตอบและอธิบายเพิ่มเติมให้กับนักเรียนนักเรียนศึกษาใบความรู้เพิ่มเติม ่อมาในส่วนของการจัดกิจกรรมครูสร้างฟิสซ่าเกตมิฟิเคชันผ่านแอปพลิเคชันพิเศษนักเรียนทำกิจกรรมแบบเพื่อนคู่คิดครูเริ่มเก็บคะแนนและประเมินผลข,ของนักเรียนผ่านการทำกิจกรรมนักเรียนที่มีคะแนนสูงสุด3อันดับแรกจะได้รับรางวัลจากคุณครูเพื่อเป็นการเสรมแรงให้กับนักเรียนครับและต่อมานักเรียนและคุณครูสรุปบทเรียนร่วมกันผ่านการถามตอบและอธิบายขยายความรู้เพิ่มเติมให้แก่นักเรียน ผลการดำเนินกิจกรรมด้านนักเรียนด้านครูด้านสถานศึกษา